สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการ เพิ่มยอดตรงปุ่มบันทึกนะคะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามค่ะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวหน้าเว็บไซต์นะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ กดที่ด้านบนนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่ต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือใครจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะ ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลย ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ แล้วเราก็มาเลือกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ถ้าใครอยู่ที่หน้าอื่นแบบเรา นี่เลยนะคะ เราจะต้องเลือกที่หมวดหมู่ก่อนนะคะ เราจะเลือกเป็นบริการแนะนำและรวดเร็วนะคะ ของ TikTok ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็บริการค่ะ เราจะเลือกเป็นปุ่มบันทึกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรหัส ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ด นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ สามารถนำเลขตรงนี้นะคะ มาใส่ที่ช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดค่ะ ลิงก์นะคะ เราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะ มาใส่ที่ช่องลิงก์นะคะ ให้เรากดไปหน้าที่ TikTok นะคะ ที่เราจะทำการเพิ่ม นี่นะคะ ปุ่มบันทึกมีอยู่ศูนย์นะคะ เราจะทำการคัดลอกค่ะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยค่ะ ค่าบริการเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ คือถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง ไลน์ นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกเราก็ขึ้นเป็น หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์ค่ะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ